ไหนๆเข้ามาเมืองอยุธยาทั้งทีไงก็เลยจะมาเยี่ยมน้องๆเนี่ยพวกช้างเหล่านี้นะคะ ตอนนี้ส้มอยู่ที่หมู่บ้านช้างเพนียดหลวงค่ะ ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็จะมีศาลประกรรมเนาะเราก็จะสามารถเข้ามานะจุดธูป5ดอกขอพรเรื่องของความสำเร็จนะคะ ช้างเราก็นึกถึงพระพิฆเนศใช่ไหมแล้วพอมาเสร็จปุ๊บนะเราก็จะเจอแบบโหน้องๆเต็มไปหมดเลยอ่ะเออน่ารักมาก ดูดิมีตัวเด็กด้วย เดี๋ยวจะไป เข้าไปใกล้ๆพวกเขาอีกนิดนึง ไป ช้างไม่ได้กินกล้วยอย่างเดียวนะคะ แตงโมด้วย แล้วก็ ข้าวโพดด้วย เดี๋ยวจี้เดี๋ยวจี้หักให้หักให้แป๊บนึง แป๊บนึงไม่ใช่อันนั้นแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน <laughs> ขี้เขินด้วยค่ะ เมื่อกี้ ตัวเล็กใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราให้ชิ้นใหญ่อ่ะเขาก็จะเอาไปปุ๊บแล้วก็แบบไปทิ้งลงที่พื้นนะแล้วก็เหยียบมันมันจะได้แหลกๆนิดนึงแล้วค่อยกินแต่เนื้ออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะ เข้าไปดู ตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาที่พะเนียดใช่ไหมคะเราก็จะมีห้อง amulet เนาะซึ่งเขาก็จะมีแบบว่าพวกเครื่องรางของขลังนะคะมีตั้งแต่แบบขอสับช้างกำไลที่แบบว่าร้อยด้วย หินต่างๆแล้วข้างในก็จะมีพวกงาช้างที่แกะสลักเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะซึ่งงาช้างนี่มัน sensitive นิดนึงนะในการเอามาทำ product อะแต่จะบอกว่าที่เนี่ยถูกต้องทั้งหมดนะคะแล้วก็ เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสะสมอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับงาช้างเนี่ยนะคะเขาจะมีน้ำหนักของผู้ครอบครองด้วยนะว่าแต่สมมติส้มใช่ไหมส้มอยากจะมีกำไลงาช้างสักอันนึงมันอาจจะตกทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นของที่มีมาตั้งแต่เก่าๆแล้วล่ะ น้ำหนักที่ตามกฎหมายกำหนดเนี่ยอยู่ที่ครึ่งกิโลนะคะถึงจะถือว่าถูกต้องตามกฎหมายใครมีมากกว่านั้นเนี่ย อันตรายนะคะเรื่องนี้เซนซิทีฟจริงๆแต่สำหรับที่นี่นะคะเนื่องจากว่าเป็นที่เลี้ยงช้างอยู่แล้วบางทีก็จะมีช้างที่เขาหมดอายุขัยอะไรแบบนี้นะคะเขาก็นำมา สร้างรายได้เพื่อที่จะดูแลช้างทั้งหมดที่เหลือต่อไปอันนี้สนับสนุนค่ะแล้วในนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าอาจจะมีพวกเครื่องรางของขลังขอสับช้างมีอะไรเงี้ยนะคะพวกกำไลหางช้างอันนี้ สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆแต่อีกอันหนึ่งที่บอกเลยว่าตอนนี้เป็นอะไรที่กำลังมาแรงมากใน แวดวงไฮโซทั้งหลายนะคะคือพวก amulet ที่แบบเขาเอามาร้อยเป็นสร้อยข้อมืออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งท่านเจ้าของเนี่ยเขาก็แบบใจดีนะเขาก็ให้ส้มมาอันนึงนะแล้วก็ให้แฟนรายการชั้นชอบเที่ยวด้วย โดยที่เดี๋ยวเรามาเล่นเกมผ่านเพจชั้นชอบเที่ยวกันนะคะเพื่อที่จะได้รางวัลอันนี้ไป ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะซึ่งแกะสลักสวยงามมากๆแกะสลักด้วยงาช้างเจ้าค่ะ แล้วก็วันนี้นะแฟนรายการชั้นชอบเที่ยวนะจะบอกว่าโชคดีสุดๆนี่ ทางเจ้าของนะเขาให้มาเป็นแบบอย่างนี้เลยจ้ะมูลค่า 2,500 บาทนะคะขอโทษ นี่เปิดกล่องมาฟ้า สวยงามมีถุงใส่ สวยงาม ข้างในเป็นอะไร อุ๊ยอันนี้เป็นตะกรุดใช่ไหมคะ
เป็นตะกรุดค่ะ
หางช้างป่ะเอ่ย
ใช่ค่ะหางช้างค่ะ
น่ารักอ่ะดูสิ นี่ ซึ่งหางช้างเนี่ยเขามีความเชื่อว่ามันจะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่จะเข้ามาสู่เราเนี่ยไปซะไปซะไปซะแล้วก็โบกนำพามาแต่สิ่งที่เจริญรุ่งเรืองนะคะเรื่องของความสุขความปลอดภัยเรื่องของความสมปรารถนาทั้งหลายค่ะเอาล่ะ เดี๋ยวจบตรงนี้แล้วเนี่ยเราต้องเดินทางต่อนะคะแต่จะบอกว่าสำหรับชาวไทยทุกคนนะซึ่งมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยมาถึงปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายรุ่นคนโบราณทั้งหลายที่เขายอมเสียสละชีวิตนะเพื่อที่จะปกป้องประเทศชาติเอาไว้นะคะโดยเพื่อนร่วมรบของเราเนี่ยก็คือช้างม้าเนี่ยแหละเราก็มาอนุรักษ์เขาเอาไว้นะคะมาเที่ยวที่พะเนียดกันช่วยกันจับจ่ายใช้สอยนะคะอย่างของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่มันมีคุณค่าต่อจิตใจแล้วรายได้เหล่านั้นเนี่ยก็จะนำไปเลี้ยงน้องๆที่เป็นลูกหลานของบรรพบุรุษเขาอีกเช่นกันก็คือน้องช้างเหล่านี้แหละส่งเสียงทักมาเรียบร้อย และนี่ของส้มสวยป่ะนี่ ออกมานั่งฟังเสียงจิ้งหรีดอยู่ริมน้ำนะคะที่บุษบารีสอร์ทนะคะซึ่ง สวยงามมากๆคือมันสงบอะแล้วมันก็ชิล ว่าจะนอนแล้วเชียวแต่แบบว่ามันสวยไงก็เลยขอนิดนึงนะคะขอสักครู่ ลืมเล่าให้ฟังที่สนใจที่เนี่ยนอกจากว่ามันจะสวยแล้วนะคือมันเป็นทรงไทยที่สีขาวใช่ไหมแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยหลอนอะ ที่เนี่ยยังมีร้านอาหารด้วยแล้วเป็นร้านอาหารไทยแบบฟิวชั่นนะคะก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ไม่อยากเล่าให้ฟังมากเพราะว่าถ้าเล่าตอนเวลาเนี้ยเดี๋ยวจะหิวแล้วก็ต้องออกไปหาอะไรกิน ไว้พาไป ชมว่าที่บุษบารีสอร์ทในโซนของร้านอาหารที่เป็นคาเฟ่เนี่ย น่าโดนขนาดไหน